เฮ้ย ฉันมาซื้อน้ำชา โอ้ นึกว่าใครที่แท้ก็ซอกนี่เองเหรอ เป็นยังไงมั่งล่ะงานวันนี้ ก็เรื่อยๆนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะตื่นสายไปหน่อยนะ อืม แล้วจะรับชาแบบไหนดีล่ะ ชาคาโมไมล์ก็พอแล้ว โอเค งั้นฉัน งั้นรอ งั้นไปนั่งรอฉันอยู่หน้าร้านสักครู่นะ โอเค โอเค เฮ้ย
เฮ้อ เรื่องฝันเมื่อคืนนั่นมันทำให้นอนหลับไม่ลงจริง ๆ แฮะ
เฮ้ย ซอก ชาที่สั่งได้แล้ว อ๋อ อ๋อ ได้แล้วเหรอ ทีพอดีช่วงนี้ฉันนอนไม่ค่อยหลับนะ นายก็อย่าทำงานฝืนตัวเองมากเกินไปล่ะ นายก็รู้นี่ว่านะงานที่นายทำมัน เออ ฉันรู้นะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ซดชาตอนเช้าเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นเองแหละ เฮ้ย ในที่สุด สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจที่สุดก็คือชาคาโมไมล์เนี่ยนะ อืม เฮ้ย นั่งเหม่ออะไรอยู่ได้ หึฉันไม่ได้สั่งข้าวไปเนี่ย ถือซะว่าเป็นอาหารเช้าให้นายก่อนออกไปทำงานแล้วกันนะ นายคงไม่ได้กินข้าวเช้ามาที่บ้านสินะ ก็ใช่ ขอบใจนะ แล้ว ไม่สิ ไว้เดี๋ยวฉันจะค่อยมาจ่ายค่าข้าววันหลังแล้วกัน ไม่ต้องละกินไปเถอะ ถือซะว่านายเป็นลูกค้าประจำของที่นี่ ฉันจะให้นายกินฟรีสักรอบนึงคงไม่เป็นไรหรอก ไม่กลัวผู้จัดการว่าเอาเลย เดี๋ยวฉันไปเคลียร์เขาเองก็ได้ ถือซะว่านายทำงานนั่นมานานพอสมควรแล้ว ได้กินข้าวฟรีสักครั้งคงไม่เป็นไรหรอกนะ งั้นก็ไม่เกรงใจแล้วกันนะ ได้กินอาหารเช้าแล้วก็ชาคาโมไมล์นี่มันทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าจริงๆเลย เอาละ ได้เวลาทำงานแล้ว เฮียของที่เฮียต้องการน่ะ เงินของผมคงจะพอตามที่บอกนะ อู้ นี่คิดว่าข้าจะไม่จ่ายเงินอย่างนั้นเหรอ เปล่าก็แค่ กังวลน่ะ ทำไมมีปัญหาเหรอ เฮ้ย เล่นมันเลยดีไหมครับเสีย ใจเย็นใจเย็น ไอเด็กนี่มันก็เป็นแบบนี้แหละ งั้นก็ดีล เดี๋ยวเฮีย ผมขอเวลาสักครู่หนึ่งได้ไหม มีปัญหาอะไรวะ ผมไม่มั่นใจว่าเงินที่เฮียให้ผมเป็นของจริงไหม นี่เอ็งหาว่าข้า จ่ายจะไม่จ่ายเงินอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แม่ง คุยว่าคนแก่เป็นแบบนี้ซะหมด เออเออดีลก็ดีล สุภาพบุรุษทั้งหลายทำอะไรกันอยู่เหรอ เฮ้ย เอ็งใครวะ ฉันก็คือ เอออ้าวเอ้ยผิดคิวผิดคิวคือ คนที่จะมาฆ่าพวกแกไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอเชียนี่แม่งตำรวจนี่หว่า ยิงมัน ครับลูกพี่ ยิง บ้าไอ้ ลากลากลากไอ้นั่นเข้าที่กำบังเร็ว เข้าลูกพี่ เฮ้ย นี่มันวะ หรือว่าเองเป็นสายตำรวจอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่ใช่ใช่นะเสียผมอธิบายได้ นี่ไอ้เด็กเวนี่ ตาย เอ้อ ลูกพี่ เอ็งด้วย หลังกันเองอย่างนั้นเหรอ หายากเนี่ยจะเจอเรื่องแบบนี้เนี่ย งั้นก็ดีลาให้นานมากนัก เอาละเสียพอซะ เอ็งเป็นใครกันแน่วะ อืมผมเป็นใครอะไร อาจจะเป็นสายตำรวจก็ได้นะ ใครจะรู้เลย ไอ้เด็กวีนี่ เฮ้ยเฮ้ยตาย เอ้ย เอ้ย ฮะ อืม ใช้ได้นะ ปืนรีวอลเวอร์นี่มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เป็นไปได้ไง นี่ ยิงหัว ยิงหัว อืมอืมอืม เปล่าประโยชน์นะเสีย ยอมแพ้ซะ ไม่งั้นหัวเสียจะได้ปลิวแน่ เฮ้ยไอ้เด็กเวนี่ นี่ อืมอืม ง่ายงั้นสินะ ต้องใช้ความรุนแรงหน่อยแล้วล่ะ เออ เฮ้ย ไม่ตายเว้ย โอ้อึดใช้ได้เนี่ยโดนยิงไปขนาดนั้นละ ตาย นี่ บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยเสื้อกลายเป็นสีดำหมดเลย รู้ไหมว่าฉันต้องเสียเวลาซักนานแค่ไหนเนี่ย ต่อให้ไปซักที่เครื่องซักผ้ามันก็ไม่หายดำแบบนี้หรอก เฮ้ยสงสัยมันต้องซื้อเสื้อตัวใหม่แล้วสินะ เฮ้ยตาย อุ้ย นี่ตายเด็กเวรนี่ เอาละตาฉันมั่งนะ แป๊บนะ เออ อ่า อ่า เฮ้ยนี่มาอะไรกัน หุบปาก อ่า ป้าเอ้ยเสียเวลายังไม่พอยังต้องมา เสียเวลาซักผ้าหลังกลับบ้านอีกอย่างนั้นเลยพวกแกรู้ไหมว่าการทำให้ฉันเสียเวลามากเลยนะฮะ เออ แกเป็นใครกันแน่วะ ฉันเหรอ อืม ฉันก็คือหน่วยปราบปรามพิเศษยังไงล่ะไอ้โง่เอ้ย แกเองก็ด้วยตาย เออ เออ เดี๋ยวนะยิงพลาดเลย อ๋อโทษทีเมื่อกี้ไอ้คนเล่นมันผิดคิวอะ โอเคไม่พลาดแน่ เออ น่าเบื่อจริง เสื้อก็มีรูแล้วก็กลายเป็นสีดำอีก ซบเอ้ย อ๋อใช่ เอาละนี่แล้วขอริบของกลางไปด้วยเลยแล้วกันนะ เออ เออ เอาละ หวังว่าระเบิดเวลาที่ตั้งไว้จะทำงานได้ดีโดยไม่มีปัญหานะ เฮ้ยไปอีกหนึ่งภารกิจ แต่เสื้อของฉันมันดำไปหมดละ ทีนี้จะซักออกได้ไหมล่ะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กลับบ้านไปทำอะไรกินดีนะฉันวันนี้